お前はもう死んでいる。
สวัสดีครับอยู่ผมนะครับสกายทามวันนี้ก็อยู่กันในเกม ROV นะครับวันนี้เรามาเล่น Raz Skin Cover Cosplay เป็นไซตามะนะครับ skin นี้ก็สามารถรับได้ฟรีๆนะครับก็
นี่นะครับวิธีได้รับ skin ไซตามะแบบฟรีๆนี่ก็ให้สะสมการ์ด4ใบนี้นะครับ แล้วก็ฝึกฝนให้คะแนนมัน ถึง 28,000 นะครับ ก็ด่านสุดท้ายก็ให้สู้กับโบลอสนะครับ โบลอสเป็น Dark Slayer ส่วนบัฟฟ้าเป็นราชาทะเลลึก บัฟแดงเป็นอาชูราคาบุโตะร่างสอง ไอตัวนี้ตัวไหนไม่รู้เป็นคอมโบ infinity ส่วนไอตัวนี้ก็เป็น มนุษย์ปูนะครับ ก็ ถ้าไม่ อยากลำบากใครก็ ผมแนะนำให้มีสัก 2-3 ID ก็สามารถครอบครองได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ได้มาครอบครองโดยการมีแค่2 ID นะครับ ผมก็ขโมยมาจากอีก ID หนึ่งนั่นแหละครับ
อย่าลืมเข้ามารับกันครับแต่ว่าก็ต้องทำอะไรเพื่อที่จะได้รับมันอยู่ก็นานอยู่ แต่ว่ามีแค่2 ID ก็สามารถรับได้แล้วมั้ง ห่าวเกิน โอ้แต่มันก็มาเยอะเกิน โชคดีเพื่อน ฉันไม่รู้จะช่วยยังไง มันเยอะเกินไป นี่ผมเล่นอยู่ในตำแหน่งโรมนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมกดธรรมดาได้นะครับกดธรรมดา ก็ไม่น่าจะซีเรียสอะไรกันนะครับ ตัวนี้ผมก็เล่นไม่ค่อยโหดนะครับมั่ว skill ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่าง เสียงก็ยังเป็นเสียงแรดเอาง่ายก็คือมันคอสเพย์อย่างเดียวนั่นแหละ ไอ้ที่คอสเพย์ผมก็พอเข้าใจอยู่นะครับเขาก็คงคิดว่าอยากจะแจกแหละมั้งก็เลยทำ story ให้มันได้แจก ละมั้งนะครับเขาอยากจะแจกแหละเลยเอามาทำเป็นคอสเพย์อย่างนี้ เอา ไปเลย ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ROV ไม่ค่อยได้เล่น ถ้าผม4ผมโชว์ท่ายากแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่า damage ไม่น่ามี ตัวไหนดีวะ ไม่นะมันจะรอดจริงเหรอ โอ้ยทำไมมันชันแหลก โอ้แหลกเกินแหลกเกิน เอ้ยกดปิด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 แต่มันหน่วงๆอ่ะอาจจะคิดเองก็ได้แต่ก็หน่วงจริงแหละ โอ้จบเลยแมนการีได้ <laughs> โอ้จบเลยอุตส่าห์จะเท่แล้วอะไรครับเนี่ย
Knock 'em down.
เรียบร้อยตายไหมตาย
Enemy has been defeated.
โอ้โหเจ็บเหลือเกิน ทำอะไรกันไม่โอ้โหเพิ่งมาได้กลับแล้วคิดถึงบ้านคิดถึงบ้านช่วงนี้คิดถึงบ้านครับอยากกลับบ้านไง โอ้มันก็เดินขยันเดินป่าเราจังเลยไม่กลัวฟอร์เรนหน่อยเหรอ ตายซะ
An enemy has been
ห้าวเกินเดินเล่นในป่าเราเลย
An enemy has been defeated.
โอ้โห โถเจ็บกว่าเยอะเราเนี่ยเจ็บ ช่วยฟอร์เรนไม่น่ามาเลย
Retreat! Step up your game. An enemy has been defeated.
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
Knock 'em down. Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
โอ้ฟอร์เรนเขาจะรอดจริงๆเหรอ
An enemy has been defeated.
เออส่งงานอะไรครับเนี่ย <laughs> นี่ต่อยหรือสะกิด
Welcome to the ring.
ไม่เป็นกันจังเลย
An enemy has been defeated.
โอ้ย ฟาเรน ข้าช่วยอะไรเจ้าได้บ้าง โอ้ฟาเรนเราโดดเกิน เราก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อโอ้โอ้ลักลักลักโอ้โหตายมันคิดเองว่ามันแหลกหรือได้คิดเองเหรอมั้ง โอ้แต่มันก็รู้สึกได้นะว่ามันแหลก อัดคลิปทีไรเป็นแบบนี้ตลอดเลยมาต่อกันเลยนะครับ
My fists are practically glowing. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Dragon and Slayer have evolved. Let me get the An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
รอดได้ยังไงครับเนี่ย
Just bob and weave.
ตายแล้ว ตายซะแวน โดนสวนเองตายนะโอ้โห มาดิฟอเรน
An enemy has been defeated.
โอ้โห อย่าห้าว โอ้กาจะสวนเนี่ยเดี๋ยว คิดอะไรอยู่เนี่ยเมื่อกี้
Knock 'em down.
ตายซะ เอาฟอเรน จุบจุบฟอเรนที่มีตังค์น้อยสุดในติไม่ใช่ไม่ใช่
Has been defeated.
อย่า
You have defeated an enemy.
บอกเลยเมื่อกี้กาลีน่าจะเสียวแล้วพักมาทำไมมึงพักมาหากูทำไม โอ้ย
Step up your game.
ตัว800โอ้โหนี่มันเลือดหรือบาร์โฮสนี่ เลือดเยอะเกินทำอะไรได้เนี่ยเลือดเยอะเกินเลือดมันเยอะเกิน ฟอร์เรนน่าจะสบายหรือเปล่าไม่น่านะไม่น่าดูทรงละ เกือบแตก
An enemy has been defeated.
ไม่ได้ฟอร์เรนจะแตกแล้วไม่ได้มันรับไม่ได้นะ เอาจริงเหรอ เอาได้ รู้เจ็บแต่วะ โอ้ชิโน่ เลดมายังไงก็ ไม่รู้ดิเราไม่มีแท้งธรรมชาตินะยังไงก็น่าจะเสียเปรียบแหละ ปล่อยเลยแล้วกัน
Enemy has been defeated.
เออไม่เอาดีตัวนี้ไม่เอาตีไม่เข้า ต่อยทีนึงว่าสกิดมันเบาเกิน ไม่เบามันเรื่องมันเยอะเกิน ฟอเรน โอ้ยโอ้ย วิ่งไปโดนทำไม ไปแล้วฟอเรน โอ้ยกี่โหนะเอ้ยมันหลบได้ไงวะ มันโหดเกินมันหลบได้
An enemy has been defeated.
โอ้แม่ง ตายเถอะ โอ้ยกินไม่โดนเลย ลมที่ตายหนึ่งธรรมดาที่ไหนอ่ะ <laughs> เออสงสารแครี่เลยนะ มันผมยิงไม่ได้เอามา จังหวะ ไม่รู้ทำได้หรือเปล่า ชิน่า เหมือนแม่งรู้ว่า โอ๊ย เนี่ย ไปแล้วแตกเข้าไปนี่ไม่น่าสวยนะ ตัวนี้ต้องกลัวไหมเนี่ย โอ้ยไม่น่ากดโอ้เจ็บเจ็บ จะปล่อยป้อมจริงเหรอเราจะไปกันแบบไม่สนป้อมกันจริงๆเหรอ โอ้ถ้ามี flicker นะ เราจะเล่นกันแบบไม่สนป้อมจริงๆเหรอ คลิปก็ไม่ได้ด้วยมีกดกันป้อมอีกสุดยอดเสียป้อมไปไม่ มันเป็นแผนไงมันเป็นแผน คุ้มแหละ โอ้ย อุ้ยก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป ไม่น่าตายผมไม่ได้บางขนาดนั้น ครับเนี่ยตายที่เหยนี่เอลสูมายิงให้ดีดิ เรียบร้อยน่าจะจบไหมมีคลิปไหมเรียบร้อย ไม่สกัดมันเกิดคงจบไม่ได้หรอก สกัด ก็ไม่ได้ถึกอะไรนี่หว่า ไม่มี flicker ใจเย็นสินี่มันก็ถึกนะ โอ้โอ้โอ้ทำไมมันต้องตามกูด้วย ตายเดอร์ไม่อยู่เดอร์ใครอยู่ก็อยู่ เราไม่ได้15 นาทีนะครับ เออ กดธรรมดามันไม่ค่อยจะจบเป้ากันหรอกเอาเราไม่รีบไหม โอ้โอ้หน่วงหน่วง นี่ต่อยสกิดไอ้แหวนข้างหลัง เฮ้ยแหวนเคยเดินสวนแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ยน่ากลัวแท้ <laughs> ไปแล้ว โอ้เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ตั้งนานไม่ได้เปลี่ยนกลับสุดยอดจริงๆนะ <laughs> โอ้ย ทีเดียวทีเดียวโอ้ไม่ตาย ไม่ตาย ไม่จบไม่จบมันยื้อเนี่ยเราไม่รีบเรากดธรรมดาเราไม่รีบใช่ไหมล่ะเรากดชิวๆไงเราแพ้เราก็ไม่มีเสียดาวไม่ได้ดาวไง <laughs> เออ เปลี่ยนของรวมไปตั้งนาน ไม่ได้เปลี่ยนกลับสุดยอดจริงๆ โลมที่ตายน้อยสุดๆ <laughs> ไม่เอาอย่าให้มันได้ดาวไม่อยากตีดาวดาวมันเลือดเยอะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาไม่อยากตีดาร์ก30,000โอ้น่าจะทันอยู่หรอกมั้ง ไม่เอาไม่อยากตีดาร์กดาร์กมันน่าเกลียดเกิน ไม่อยากตีดาร์กดาร์กมันน่าเกลียดไม่อยากตีไม่อยากตีไม่อยากตี ไม่อยากตีไม่อยากตี เออมันไม่ตีละ ใช่ไหมมันไม่ได้อะรัก ไม่อยากตีดาร์กเลยดาร์กมันอันนี้ นี่เพื่อนมันไม่เหมือนคองเลยนะดูไงก็คือมังกรมันไม่ดูไงก็ไม่ใช่คอง <laughs> ไม่ใครเขาเรียกกันอย่างนี้ เอาแล้วป่าผมฟลอเรนติโนฟลอเรนติโน ฟลอเรนติโน ฟลอเรนฟลอเรนติโนจะโชว์พินิหาร2-1แล้วก็ ตาย ตัว <laughs> คำสรรเสริญจากเพื่อนไม่ป่าไปถ่วงเวลาไงเพื่อนไม่เข้าใจอะไรเลยป่าไปดึงให้ทั้งสองตัวเลยนะเพื่อน มันอยู่ในแผนของป่าไงมันรู้ไงว่าเอลสูตีคนเดียวไหวไงสุดยอดจริงๆ ไปแล้วในเวลาฮีโร่ ไม่นะครับ นี่ไม่ชอบตัวนี้เลยมันน่าเกลียดนะมันตีมันลำบากอ่ะ นี่ตัวอะไรอ่ะ ก็ เออ โอ้ย ตายแล้วเหรอ อาจะอาจะอาจะ โอ้ยเจ็บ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  โอ้ยล้มล้มล้มบนเจ็บเป็นไงล่ะธรรมดาที่ไหน อะไรฟอร์เรน อะไรฟอร์เรนมันหลบได้ไงวะ มันจะรอดจริงเหรอโอ้ในการดาไม่ได้หรอดูดิดามันนัก เลือดหายไปไหนดา ดูดิดามันกี้โกงอ่ะ จบเลยแล้วกันจิ้ว โอ้ดีมันได้ดาวมามันกี้โกงอ่ะมันน่าเกลียดนะมันขี้โกงไม่รู้จะพูดไงมันพอปล่อยออกมา มันท้อไม่รู้จะตีมันตายยังไง ต้องหาไม่เอฟ ชมคลิปนี้เสร็จแล้วก็อย่าไปหาเล่นตามในแรงค์นะครับ ขอบคุณครับ